สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MU Link นะครับรายการที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้ทุกซอกทุกมุมของมหาวิทยาลัยมหิดลของเรา
MU Link ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเวแล้วก็พี่ไม้นะคะ
ครับผม
พี่ไม้นี่เมื่อคืนเลย
เมื่อคืนละครเป็นไงบ้างสนุกไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรื่องละคร
เอาแล้วเรื่องอะไร
เมื่อคืนมีรุ่นน้องโทรมา รุ่นน้องโทรมาจากลำพูนเขาบอกว่าพี่เวพี่เวน้องชื่อน้องจูมเหรอพี่เวพี่เวถ้าเกิดว่าจะมาอยู่ที่มหิดลนี้คือมหิดลนี้นะ <laughs> มหิดลนี่คือแบบว่าอยู่ที่ไหนได้บ้างคือน้องจุ๋มเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่มหิดลแต่น้องจุ๋มไม่รู้ว่าน้องจุ๋มจะมาพักที่ไหน
ที่สำเนียงใต้หรือเหนือเนี่ยเริ่มไม่รู้เรื่อง
เออว่างงเหมือนกันเนี่ยเนี่ยที่น้องจุ๋มจะพักที่ไหนดีอะคะ
เดี๋ยวน้องอะไรนะ
น้องจุ๋ม
น้องจุ๋มเหรอพักในใจพี่ไหมไหม
เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย ตบผิดด้านด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในใจพี่ไม้เนี่ยนะคะก็จะมีหอในมีบ้านมหิดลอยู่รู้เรื่องหรือเปล่า
มีหอในใช่ไหมของมหาลัยเรา
มีหอในมีบ้านมหิดลมีหอสีตรังมีพุทธรักษาอุ้มเยอะแยะไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยใช่ไหมเนี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าพี่ไม้ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยชีวิตเกิดมาเนี่ยเดี๋ยวเวพาไปรู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งดีกว่าค่ะเขาเป็นผู้รู้เรื่องราวของหอพักแล้วก็บ้านมหิดลด้วยเอ้
โอ
้
เขาคือใครเนี่ยอยากรู้แล้วสิ
ย เขาคือใครอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์เขาอยู่ทางนี้แล้วนัดไว้เรียบร้อยแล้วไปเลย
ไป
ช่วยน้องจุ๋มกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้รู้แล้วค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาสุนทรานันท์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวไปขออนุญาตเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์ปรีชาแล้วกันนะคะเรียกสั้นๆอาจารย์
ครับ ครับยินดีครับแล้วก็ผมขออนุญาตเรียก น้องเวกับน้องไม้ด้วยนะ
ครับ
นี
ได้ครับ
ครับนะครับ
่เรียกน้องเวน้องไม้เลยรู้สึก
กันเองมาก
ใกล้ชิดยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
คำถามแรกกันเลยดีกว่าพี่ไม้สงสัยอะไรกันมาบ้างเนี่ย
อาจารย์ครับขอถามหน่อยครับว่าที่มหิดลเนี่ยครับมีหอพักทั้งหมดกี่หอครับแล้วมีการแบ่งชายหญิงหรือว่าแบ่งการเข้าอยู่ในหอพักยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับหอพักในมหิดลนี่เราเรียกว่าบ้านมหิดลที่เราเรียกว่าบ้านมหิดลเพราะว่าเรามี
อ๋อ
concept ที่ว่าจะให้เขาเรียนไปคู่ไปกับธรรมชาติแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่เนี่ยเหมือนอยู่ในครอบครัวมีอยู่6บ้านด้วยกัน6บ้านนี้ก็แบ่งเป็นชาย3บ้านแล้วก็หญิง3บ้าน
ครับผม อืม
นะครับชื่อก็เป็นชื่อตามดอกไม้
ครับผม
นะครับนะเช่นจันไพมหิดลศรีตรังอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็รับนักศึกษาได้ทั้งหมด 3,200 ถึง 3,500 คนนะครับก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงประมาณ2ส่วน3ก็จะรับปี 1 ก่อนนะครับ เพราะว่าปี1เนี่ยเป็นปีที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในมหาลัยนะครับ
อ๋อ
ยังไม่มีความคุ้นเคยต่างๆด้วยเนี่ยเราก็ให้สิทธิของปี
อืม
1 ที่มีความต้องการให้ได้ 100% นะครับพอ
ครับผม
100%ได้ครบหมดแล้วเนี่ยจำนวนที่เราก็ให้ที่ปีสูงต่อไปครับ
ในบ้านมหิดลเนี้ยค่ะอาจารย์มีวิธีการจองหอพักกันยังไงคะว่าใครจะมีสามารถมีสิทธิ์เข้ามาในนี้ต้องจองอะไรกันยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับตอน เปิดก่อนเปิดเทอมนะครับเราก็จะมีประกาศนะครับมาประกาศให้รุ่นพี่ที่มีความประสงค์ที่จะอยู่ต่อได้ลงชื่อไว้ก่อนนะครับทั้งออนไลน์ได้ด้วยแล้วก็มาสมัครด้วยตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า อ๋อ ค่ะแล้วมีเกณฑ์ไหมคะว่าคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะสามารถเข้ามาพักในหอในได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับในปี 100% ไม่มีข้อแม้นะครับนะนอกจากนั้นก็จะมีรุ่นพี่ที่เขา ไม่ได้มีที่พักข้างนอกจำเป็นบ้านอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มีญาติตรงนี้เราก็จะมาเรียงนะครับสัมภาษณ์แล้วก็มาเรียงแล้วก็จะจัดให้นี่เป็นอัน
อืม
ก่อน
ค่ะอาจารย์คะสำหรับนักศึกษาที่จะเข้าพักนะคะที่บ้านมหิดลต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ เริ่มต้นที่ 3,000 บาทครับ
ต่อเดือน
3,000 บาทต่อเดือนเลย
ไม่ใช่ครับ 3,000 บาทต่อภาคการศึกษาครับ
โอ้โหเทอมนึงมี
โอ้
ฮะ
กี่เดือนเนี่ยประมาณ4-5เดือน
ตาย
ครับ
โหตกเดือนไม่ถึงพันถูกมาก
แล้ว ไม่อยากจะหารเลยจริง
ครับครับ
ทางหอไหนครับมีกฎเกณฑ์หรือว่ามีข้อบังคับยังไงบ้างครับอาจารย์
ๆอืม
ครับเราก็จะเรียกว่าเป็นสิทธิและความรับผิดชอบนะภาษาอังกฤษก็คือ
อืม
right and responsibility 2R นี่สำคัญนะครับเช่นนะครับเช่น คงจะมีเวลาเข้าบ้านมหิดลเข้าหอเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับผม
แต่เดิมจะเป็น4 ทุ่มซึ่งตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าจะต้องขยายให้เป็นเที่ยงคืนนะครับเราก็เปิดเป็นเที่ยงคืนละข้างในเนี่ยไม่ใช่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรทำเลยข้างในเราก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับกิจกรรมประจำวันก็จะมีใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็ในวันพระก็จะมีกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อ สำหรับการตักบาตรตอนเช้านี่คือนักศึกษาต้องเตรียมของมาเองอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
มีเตรียมของมาเองแล้วก็มีจัดให้จำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะครับทุกเดือนเราจะมีหนังกลางแปลง
โอ
นะครับซึ่
อืม
้
งนั่งดูกันที่ลานหน้าบ้านศรีตรังเลยแล้วหนังก็พี่ๆเขาก็จะมาถามนะครับ ดูสำรวจความต้องการประเภทไหนบ้าง
การสมัยก่อนว่าอยากดูหนังเรื่องอะไรบ้าง
ครับแล้วก็ เรื่องกีฬาเรื่องต่างๆเราก็จะใส่เข้าไปอาหารการกินก็มีร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงให้สะดวกนะครับแล้วก็มีเรือนเสวนาข้างในเราเรียกว่าเรือนเสวนาตามชื่อของค่านิยมเรา7เรือนด้วยกันนักศึกษาก็
ครับผม อ๋อคือ MAHIDOL
ใช่ครับครับ
อ
M ก็คือมีเรือน
ืม
Mastery อยู่ริมน้ำนะครับ
ครับผม
สามารถมาใช้อ่านหนังสือมาติวต่างๆได้นะครับ
สุดยอดมากเลยนะสำหรับหอพักของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะไม่ใช่จะมีแค่ที่อยู่อาศัยเท่านั้นแต่ยังมีความสะดวกสบายแล้วก็กิจกรรมยามว่างอีกเยอะแยะมากด้วยเนาะตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ก่อนแล้วกันนะคะขอขอบคุณอาจารย์ด้วย
ครับผม
ครับขอบคุณ
นะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเวครับขอบคุณครับ
ะ
หลังจากได้ฟังอาจารย์พูดเนี่ยโหแบบความรู้แน่นมากอ่ะ
ไฟ
คนอยู่หอในเอกเดี๋ยวไฟลุกอะไรเนี่ย
ลุกเลย อยากอยู่ไงอยากอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้นะคะหอที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูไปรู้จักกันนั่นก็คือบ้านสีตรังนั่นเอง
มาน้องจุ๋มไปดูกันดีกว่า
น้องจุ๋มมาเลยนะน้องเวนไม่ใช่น้องจุ๋ม
อ้าวเวนน้องจุ๋ม
ไปดูกันค่ะ
สะดวกครับ อยู่ใกล้ๆที่เรียนดีฮะ ได้เจอเพื่อนต่างคณะเยอะครับ
ไม่ต้องตื่นเช้ามาก
กลางวันแบบถ้าแบบไม่มีเรียนก็มานอนได้
ห้องก็ใหญ่ดี ได้แบบใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ
ไม่ต้องไปหาหอแย่งหอกับคนอื่นเขา
แล้วตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่หอ 11 นั่นเอง
หรือว่าหอสีตรังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยไหมที่นี่นะคะเป็นหอหญิงล้วนค่ะ
ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใจเย็นไฟไหม้
อุ้ยอะไรอะ
ใจเย็นมีสตินิดนึง
ทำไมร้องด้วยอะ
มันเป็นหอหญิงล้วนจะบ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องใส่วิกก่อน
เอาวิกมา
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่วิกจะบ้าเหรอนี่ที่นี่เขาต้องใช้คีย์การ์ด
ต้องมีคีย์การ์ดเข้าออกด้วยเหรอ
ต้องมีคีย์การ์ดเข้าออกเพราะว่าที่นี่เขามีระบบนิรภัย safety สุดๆสุดๆแต่ว่าเรายังไม่มีบัตรนักศึกษา เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีบัตรนักศึกษานะคะเขาก็จะมีเป็นคีย์การ์ดแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะไปเลยค่ะ ใจร้อนนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ
นำเลยนำ
เป็นไรเนี่ยใจเย็นดิ
เธอ
bye
เราไม่มีการ์ดเธอ
ไม่มาเร็ว
แป๊บนึงดิ
วิ่งดิเฮ้ยเอวิ่งดิเอเร็วดิเออ ช้า
โหยโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
มาเลย
ตื่นเต้นแล้วก็ขอใช้นิดนึง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ประจำบ้านมหิดลแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวขอให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กนะคะ
พี่ปุ๊ก
สวัสดีค่ะ พี่อุ๋ยค่ะ
พี่โอ้ย
สวัสดีค่ะป้าพรค่ะ
อ้าวไปพี่พร
โอ้แต่ละคนหน้าเด็กมากนะครับเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าน้องปุ๊กน้องอุ๋ยน้องพรได้ไหมครับ
เริ่มกันที่เมื่อกี้พี่ไมค์ค่ะ เข้ามาไม่ได้ค่ะ
ก็ระบบความปลอดภัยของบ้านมหิดลนะคะ ปัจจุบันนี้จะใช้เป็นระบบบัตรนักศึกษา
อ๋อที่เราติดกันเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะที่น้องเวทาบเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือเพื่อเพิ่มใช่ใช่แล้วก็ภายในหอพักจะมีกล้องวงจรปิดที่ติดตามชั้น แต่ละชั้นเช็คประตูทางเดินเข้าออกในส่วนของลิฟต์ด้วยนะคะ
พอเราเข้ามาในบ้านมหิดลเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าด้านหลังจะมีเหมือนห้องส่วนกลางตรงนี้อยู่ทุกชั้นเลยค่ะ มันคืออะไรอะคะด้านหลังของเราเนี่ยค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สำหรับว่านักศึกษามาอ่านหนังสือนะคะ ก็จะมีทั้งชั้นที่เป็นห้องอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นชั้นที่เป็นห้องดูทีวีอะค่ะ
อ๋อจะสลับกันไปเรื่อยๆ
สลับกันไปใช่ค่ะค่ะ แต่ก็จริงๆคือน้องๆอ่ะจะมาผ่อนคลายในห้องนี้ ก็คือจะอ่านหนังสือหรือว่าจะมานั่งเล่นก็ได้
ถ้าสมมติว่าอยากเอาโทรทัศน์หรือว่าเครื่องไฟฟ้าส่วนตัวเข้ามาในห้องนี้สามารถทำได้ไหมครับ
อยากสมมติเวเองแบบไม่ค่อยชินกับการอยู่หอในอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตแบบต้องมีแบบโทรทัศน์แบบจอใหญ่ๆหรือว่าจะต้องมีแบบอยากติด
ค่ะ
home theater หรือติด air conditioner ด้านในอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะพี่
ขอเป็นพี่พรตอบแล้วกันนะคะ
ไม่ได้ว่าตอบยากแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง
ไม่ได้เลยค่ะ มันผิดกฎระเบียบนะคะ
แสดงว่าเราเป็นการใช้ของส่วนกลางมากกว่า
ใช่ค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เราใช้ส่วนตัวในห้องได้บ้าง
ก็จะมีพัดลมนะคะ พัดลมแล้วก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์พวกนี้ได้นะคะ เรามีไมโครเวฟส่วนกลางแล้วก็ตู้เย็นส่วนกลางให้นะคะ ที่รีดผ้าเรามีห้องรีดผ้าให้นะคะ แต่นักศึกษาพกเตารีดมาได้ค่ะ
แล้วถ้ามีการเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยครับแสดงว่าต้องมีการคิดค่าน้ำค่าไฟของหอนี้หรือเปล่าครับ
เราจะให้ฟรี 50 หน่วย ถ้าใช้เกินต้องหารค่ะ
อ๋อ ก็ค่อยคิดหลังจาก 50 ยูนิตนั้นไป
หน่วยละ 5 บาท
ค่าไฟถูกมาก
ราคาน้ำล่ะครับ
น้ำฟรีค่ะ
นอกจากเรารู้จักเยอะแยะมากมายและด้านในนี้มีอะไรกันบ้าง อยากจะเห็นห้องจริง ๆ แล้วค่ะคุณพี่ เราไปดูที่ไหนได้บ้าง
ตื่นเต้นจัง
พี่ปุ๊กเตรียมไว้แล้วแหละห้อง 405 นะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ
ห้อง 405 ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้องพักของน้องๆกันแล้วนะคะ ดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยน้องเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงนะคะเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวเงียบๆเดี๋ยวน้องเขารู้ตัว
เข้าไปกันเลยดีกว่าหยุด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 โอ้เขาแบบเนียนที่สุดครับเป็นธรรมชาติไม่จัดฉาก
เข้าไปทางใต้เอา ม็อบหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดค่ะทุกคนช้าไปหมดแล้วค่ะหยุดค่ะพอค่ะอะไรนะคะหยุดค่ะอ๋อไม่มีใครเถียง เดี๋ยวมาคุยกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆมาค่ะเย้แล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของน้องๆกันแล้วนะคะ
แต่ว่าแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ถูกต้องแต่ว่าน้องๆก็นั่งกันเป็นระเบียบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน
ห้องนี้เรียบร้อยแบบ
สุดๆเพราะเป็นห้องของหญิงสาวแต่ก่อนอื่นเลยคำถามสำคัญมากไหนๆเราก็มาเจอกันแล้วเนาะคำถามที่ขอให้แบบเป็นความรู้ทางการนิดนึงเลยพี่อยากรู้มานานแล้วว่าเนี่ยชอบใครลูก
เราสี่คนมาเจอกันได้ไงอะครับแต่ละคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะก็สำหรับ
โดนบังคับมาอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ด้วย
ก็ว่าตอนสมัครใช่ไหมคะป้าเขาก็จะเลือกหอให้แรนดอมอะไรอย่างนี้แบบสุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางห้องก็จะมีเมทคณะเดียวกันหมดเลยบางห้องก็จะมีคณะกันค่ะ
แบ่งโซนกันยังไงอะแบ่งเลือกเตียงนี้เตียงนู้นแบ่งกันยังไงทะเลาะกันไหมตอนแรก
ตอนที่เราจองหออะค่ะที่ป้าแรนดอมให้เนี่ยเขาจะแรนดอมห้องแล้วก็เตียงให้ด้วย
อ๋อคือป้าเขาเลือกให้หมดเลย
ชอบระบบป้าแรนดอมมากชอบมากห้องของเราอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่ามีเครื่องใช้เยอะแยะมากเลยเราต้องเตรียมอะไรมาเองปะ
ก็มีของใช้ส่วนตัวค่ะผ้าปูที่นอนหมอนอะไรเงี้ยเอามาเองค่ะ
อ๋อแล้วแต่สไตล์
เสื้อผ้าอะไรตะกร้าซักผ้ากระมัง
อ๋อตะกร้าซักผ้าอะไรเอามาเอง
ใช่
ซักผ้าเอง
ซักผ้าแล้วก็มีข้างล่างหยอดตู้ด้วยแล้วก็มีเสื้อนักศึกษาที่ต้องซักมืออะไรเงี้ยค่ะ
อยู่มาจะครบปีแล้วหอพักเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
แบบว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้ถ้าปรึกษาเพื่อนไม่ได้ก็ลงไปคุยกับป้าก็ได้เจ้าหน้าที่หออะไรเงี้ยค่ะเขาก็ให้คำแนะนำเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็บ้านนี้อบอุ่นค่ะ
ก็ให้เปรียบบ้านมหิดลก็เหมือนบ้านนะคะ ก็มีเพื่อนมีพ่อแม่มีคนคอยดูแลเราอะค่ะมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เราได้มาค่ะ
แล้วถ้าพ่อแม่มาเยี่ยมผู้ปกครองมาเยี่ยมนี่เขาขึ้นมาที่ห้องเราเลยได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็คือลงไปหาข้างล่าง
อ๋อเราก็ลงไปหาเขาข้างล่าง
ข้างล่าง
เขาก็จะหิ้วฉลอมของฝากขึ้นมา
เดี๋ยวนี้เข้าหอเลยติดคุกเนี่ย
พ่อแม่ก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวผัดกับโอเลี้ยงมาเยี่ยมเราใช่ไหมลูก เราอยู่หอเรามีเมนูเด็ดอะไรกันบ้างไหมที่เรากินประทังชีวิตกันตายหรือว่าเมนู recommend แนะนำต้องกิน
ก็มีมาม่าทรงเครื่อง มีโจ๊กทรงเครื่อง แล้วก็มียำปลากระป๋องค่ะวันนี้
โอ้ย
นี่คือไปทำมันที่ส่วนกลางหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าอยากกินอยากกินไป
โอเคค่ะ
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่รอคอย
กินเลยกินเลย
กินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง คุณน้องคะพี่หิวมากแล้วค่ะทำไมร้านของเราถึงแบบเสิร์ฟอาหารช้าขนาดนี้
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ เชิญค่ะ เชิญเสิร์ฟเมนูเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
คืออะไร
อันนี้เป็นโจ๊กไข่ต้มยางมะตูมค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เฮ้ย
อันนี้นะคะเรานำเสนอมากเลยค่ะ เป็นต้มมาม่าตะลุยโลก
อันนี้อะไรคะ
ยำปลากระป๋องจี๊ดจ๊าดแซ่บค่ะ
เอ้ยพี่ขออนุญาตชิมได้ไหมคะลูก
ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
คนมองเต็มเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนมากครับที่พามารู้จักหอแล้วก็ทำอาหารให้ทานด้วยครับ
ขอบคุณน้องๆมากนะคะขอบคุณนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการ MU Link เนี่ยก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับหอพักในมหาวิทยาลัยมหิดลของเรานั่นเองนะครับแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยร่มรื่นแล้วก็ยังรู้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเยอะไป
ของเด็กหอด้วย
ของเด็กหอด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ ถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวของมหิดลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่ 3 ช่องทางดังนี้เลยครับ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ของเรา MU Channel นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าครั้งหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับทุกซอกทุกมุมมุมไหนในมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ติดตามได้ใน MU Link ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย